จุกดราม่า เดี๋ยวร้องไห้นะ
อันนี้มีซึ้งเขาเลยนะ
หนูไม่ซึ้งค่ะหนูหนูร้องไห้ไปแล้วค่ะ หนูขำจนท้องแข็งแล้วค่ะ
พระอาจารย์ร้องเพลงไม่ได้ลูกให้ทุกคนช่วยร้องให้เพื่อนหน่อย
Happy birthday to you.
อ่า
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you.
อ้าว ช่วยร้องลูก
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Yay! Happy birthday.
เปรียบเหมือนขุมทรัพย์ของเราเลย แล้วเราล่ะ เราเคยถามคำถามที่พระอาจารย์ถามเราก่อนหน้านั้นกับพ่อกับแม่เราได้หรือเปล่า มัวแต่เราให้เขาตอบเราว่าเออหิวข้าวยังล่ะลูก